เคยรู้สึกกันไหมครับว่าอากาศช่วงนี้มันแปลกๆ เดี๋ยวร้อนก็ร้อนสุดๆ ฝนตกทีก็เหมือนฟ้ารั่ว วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับว่าทำไมโลกของเราถึงกำลังเดินไปสู่จุดที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล นี่คือคำเตือนล่าสุดจากนักวิทยาศาสตร์ที่เราทุกคนต้องตั้งใจฟังเลยครับ เอาละครับ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย มันลึกซึ้งแล้วก็เร่งด่วนกว่าแค่คำว่า ภาวะโลกร้อนที่เราได้ยินกันจนชินหูไปแล้วนะครับ เพราะมันคือสัญญาณเตือนภัยครั้งสุดท้าย ที่อาจจะไม่มีโอกาสให้เราได้แก้ตัวอีกแล้ว นี่คือใจความสำคัญจากรายงานของนักวิทยาศาสตร์เลยนะครับ ประโยคที่ว่า โลกกำลังก้าวเข้าสู่จุดพลิกผัน มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า เรากำลังยืนอยู่บนขอบเหวเลยล่ะครับ ที่ถ้าเราก้าวพลาดไปอีกแค่ก้าวเดียว ทุกอย่างอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ลองนึกภาพตามนะครับว่า ถ้าเราข้ามเส้นนี้ไปแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงที่เราพอจะปรับตัวได้นะ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงแบบถาวรเลยชนิดที่ว่าไม่มีปุ่มย้อนกลับหรือปุ่ม undo ให้กดอีกต่อไปแล้ว ทีนี้ไอ้คำว่าจุดพลิกผันที่ฟังดูน่ากลัวเนี่ย จริง ๆ แล้วความหมายของมันคืออะไรกันแน่ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจแนวคิดนี้ไปพร้อม ๆ กันแบบง่าย ๆ เลยครับ พูดง่าย ๆ เลยนะ มันก็เหมือนเส้นแบ่งบางๆ เส้นหนึ่งครับ ที่กั้นระหว่างโลกที่เราคุ้นเคยกับโลกใบใหม่ ที่เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย พอเราข้ามเส้นนี้ไปปุ๊บ ระบบต่างๆ ของโลกก็จะเริ่มรวนไปหมด และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ มันแทบจะไม่มีทางย้อนกลับมาเหมือนเดิมได้อีกเลย ภาพของโดมิโนนี่แหละครับ อธิบายกลไกของมันได้ดีที่สุดเลย มันคือสิ่งที่เรียกว่าวงจรที่เร่งตัวเอง คือพอล้มตัวแรกลงไปปุ๊บ ตัวต่อๆไปมันก็จะล้มตามกันไปเป็นทอดๆเลยครับ เร็วขึ้น เร็วขึ้น จนสุดท้ายเราไม่สามารถเข้าไปหยุดมันได้ทันแล้ว เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เรามาดูตัวอย่างสุดคลาสสิกกันเลย ก็คือวงจรการละลายของน้ำแข็งนี่แหละครับ พอโลกร้อนขึ้น แน่นอนว่าน้ำแข็งก็ละลายใช่ไหมครับ ทีนี้ไอ้พื้นที่สีขาวๆที่เคยทำหน้าที่สะท้อนแสงอาทิตย์ออกไป มันก็หดเล็กลง กลายเป็นพื้นดินหรือพื้นน้ำสีเข้มๆแทน ซึ่งมาดูดซับความร้อนได้ดีกว่าเยอะเลย ผลที่ตามมาคืออะไรครับ โลกก็ยิ่งร้อนขึ้นไปอีก พอยิ่งร้อน น้ำแข็งก็ยิ่งละลายเร็วขึ้นไปอีก เห็นไหมครับว่ามันเป็นเหมือนงูกินหางที่วนลูปไปเรื่อยๆ แล้วก็มีแต่จะแย่ลงแย่ลง โอเค พอเราเข้าใจคอนเซปต์ของจุดพลิกผันแล้วเนี่ยคำถามต่อมาก็คือ แล้วถ้าวันนั้นมันมาถึงจริง ๆ ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเราบ้าง จำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีเลยครับ 1.5 องศาเซลเซียส นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆ นะครับ แต่มันคือเหมือนเป็นรหัสอันตรายเลยก็ว่าได้ นักวิทยาศาสตร์เขาเชื่อกันว่า หากโลกร้อนขึ้นถึงจุดนี้เมื่อไหร่ มันอาจจะเป็นตัวจุดชนวนให้ระบบนิเวศสำคัญสำคัญของโลก พังครืนลงมาเหมือนโดมิโนได้เลย และแนวหน้าสุดที่กำลังเสี่ยงเลยเนี่ย มีผู้เล่นรายใหญ่อยู่ 3 รายด้วยกันครับ ซึ่งแต่ละที่เนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับระเบิดเวลาที่กำลังนับถอยหลังรอวันของตัวเองอยู่เลย ลองนึกภาพตามกันดูนะ ถ้าแผ่นน้ำแข็งกรีนแลนด์ละลายหมด โอ้โห ระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้นหลายเมตรเลยนะครับ เมืองริมชายฝั่งทั่วโลกจมน้ำแน่นอน แล้วถ้าป่าแอมะซอนซึ่งเป็นเหมือนปอดของโลกเนี่ยล้มตายลงไป เราจะสูญเสียแหล่งผลิตออกซิเจนมหาศาลไปเลย และสุดท้าย ถ้ากระแสน้ำในมหาสมุทรเกิดรวนขึ้นมา สภาพอากาศทั่วโลกก็จะปั่นป่วนจนเราคาดเดาอะไรไม่ได้อีกต่อไปเลยครับ แล้วเรื่องสเกลใหญ่ระดับโลกพวกนี้เนี่ย มันส่งผลกระทบมาถึงชีวิตประจำวันของเราเต็มๆเลยนะครับ เคยสงสัยไหมว่าทำไมเดี๋ยวนี้ฝนตกทีเหมือนฟ้ารั่ว พายุเข้าทีก็หนักกว่าเดิมเยอะ นั่นก็เพราะว่าพออากาศมันร้อนขึ้น บรรยากาศมันก็อุ้มไอน้ำได้มากขึ้น พอถึงจุดหนึ่งมันก็เทโครมลงมา กลายเป็นพายุฝนที่ทั้งรุนแรงและคาดเดายาก แบบที่เราเจอกันบ่อยๆ นี่แหละครับ แล้วนี่ไม่ใช่แค่การคาดเดานะครับ ข้อมูลล่าสุดเนี่ยยืนยันชัดเจนเลยว่า ปริมาณไอน้ำในชั้นบรรยากาศโลก เพิ่งจะพุ่งสูงทำสถิติใหม่ไปหมาดๆ นี่คือหลักฐานที่จับต้องได้เลยว่า การเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ยมันกำลังเกิดขึ้นอยู่จริง ๆ ตอนนี้เลย เอาล่ะครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันกำลังจะนำไปสู่ข้อสรุปสุดท้ายที่สำคัญที่สุด และเป็นข้อความที่นักวิทยาศาสตร์อยากจะสื่อสารถึงเราทุกคน สรุปแบบรวบรัดเลยนะ ทั้งภาวะโลกร้อนที่มันทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ไอ้เจ้าจุดพลิกผันที่มันขยับเข้ามาใกล้เราทุกทีเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับเสียงนาฬิกาปลุกครั้งสุดท้ายที่ดังที่สุดแล้วล่ะครับ มันกำลังบอกเราว่า เฮ้ เวลาเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะ ต้องลงมือทำอะไรสักอย่างแบบด่วนที่สุด คือต้องทำเดี๋ยวนี้เลย และสุดท้ายนี้ครับ คำถามสำคัญ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ เพราะมันกำลังเปลี่ยนอยู่แล้ว แต่อยู่ที่ว่าเราจะยอมปล่อยให้มันเปลี่ยนแปลงไปจนถึงจุดที่ย้อนกลับมาไม่ได้อีกแล้ว หรือว่าเราจะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง เพื่อหยุดมันให้ทันเวลา